อ่านะครับก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับแอดมินบิวเช่นเคยนะครับกับที่นี่นะครับบริษัท คิงคองบิ๊กคาร์นะครับจำหน่ายรถยนต์มือสองนะครับวันนี้ก็พามาดูรถกันนะครับเป็นรถเก๋งเข้าใหม่นะครับกับ Suzuki Swift นะครับนะวันนี้นะฮะพามาดูกันนะครับ บอกเลยนะคันนี้สวยมากๆนะครับมาดูรถกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับเจ้าคันนี้นะบอกเลยนะครับสวยๆนะครับ คันนี้นะครับเป็น Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ นะสภาพสวยๆกันแบบนี้เลยนะครับเป็น ตัวใหม่ล่าสุดนะครับนะโฉมนะครับโฉมใหม่ล่าสุดหรือว่าโฉมปัจจุบันนั่นเองนะครับกับดีไซน์สวยๆนะครับ กระจังหน้าแบบนี้นะครับรังผึ้งนะแล้วก็มี ตัดสีแดงนะครับนะดูสวยงามนะครับ อยู่กับกรอบที่เป็นลักษณะโครเมียมนะแบบนี้เลยนะฮะสวยๆนะครับ นะในส่วนของไฟหน้าเนี่ยก็มี ไฟโปรเจคเตอร์มาให้นะครับพร้อมไฟ daylight นะเป็นเส้นยาวๆนะครับนี่ตรงนี้นะสีขาวนะครับนะเดี๋ยวถ้าเปิดไฟเนี่ยจะดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเป็นเส้นๆนะสวยงามนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับนะสีสวยๆนะครับเป็นสีออก เทานะฮะนี่สีเทานะครับเข้มๆนะสวยงามนะครับ สีแบบนี้ก็ดีนะครับคือจอดไว้นานๆก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า โดนแดดโดนลมโดนฝนนะครับก็ดูไม่เก่านะขัดสีหน่อยอะไรหน่อยนะฮะ นะ อ่ะมาดูล้อกันบ้างล้อนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับนะแม็กเดิมเขาก็มีนะแต่ร้านเรา ออกรถกับร้านเรานะครับแถมไปเลยนะแม็กใหม่ยางใหม่นะครับนี่กับลายยอดนิยมนะครับ ที่สามเจ็ดนะครับนะครับแล้วก็ยาง ไลเดนนะครับ Hero อาร์ หนึ่ง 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 นะครับ ขนาด หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า ขอบ สิบห้า นะครับกับยางลายซิ่งๆนะ ลายอันนี้ก็เหมือน อาร์ วัน อาร์ นะครับนะคล้ายๆ อาร์ วัน อาร์ นะครับ อ่ะดูกันต่อดีกว่านะก็ กระจกด้านข้างนะครับนี่นะไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่กระจกข้างแบบนี้นะครับมือจับนะสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมกับปุ่ม keyless แบบนี้นะครับนะ เปิดรถได้เลยนะครับ นะขอแค่รีโมทอยู่ใกล้คุณนะกดปุ่มนะครับเปิดรถนะแล้วก็นี่ บางคนไม่รู้หาเอ้ยมือจับบานหลังอยู่ไหนนะครับนี่อยู่ข้างบนนะครับข้างบนนะเป็นการดีไซน์เก๋ๆของทางค่าย ซูซูกิเขานะครับอ่ะเรามาดูด้านท้ายกันบ้าง นะครับไฟท้ายเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับดวงใหญ่ๆแบบนี้นะครับ นะสำหรับ Swift นะผมว่าสวยงามนะครับ การดีไซน์นะโฉมนี้นะครับ ดูเตี้ยกว่าโฉมเก่านะ แต่ดูกว้างกว่าเดิมนะครับสำหรับการนั่งนะนะครับ สบายๆนะฝาท้ายสวยๆนะครับนี่เพจเงาๆแบบนี้นะครับ Suzuki นะครับโลโก้ชัดเจนนะครับ นี่นะ Swift นะครับ นี่นะระบบเครื่องยนต์นะครับ Dual Jet นะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่มีที่ปัดน้ำฝนมาให้นะครับ อันเล็กกระทัดรัดแบบนี้นะครับ พร้อม ตัวไล่ฝ้านะครับ ไฟท้ายสวยๆเสาอากาศครีบฉลามนะ ภายนอกเนี่ยดูรวมๆเนี่ยสวยงามเลยนะครับ ออปชันที่ให้มาเนี่ยโอเคเลยนะกับรถ Eco Car นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่านะครับนี้ก็ นี่นะกุญแจนะผมชอบนะกุญแจเขาน่ารักดีนะครับ อันเล็กๆแบบนี้นะครับ พร้อมกับ ปุ่มปลดล็อกปลดล็อกนะครับ แบบนี้เลยนะ ตัวบานประตูนี่ก็เป็น keyless เช่นกันนะครับสำหรับในส่วนของ ฝั่ง คนขับนะครับนี่นะกดปลดล็อกตรงนี้ได้นะสบายๆนะครับ ไม่ต้องพกกุญแจนะมาคงมาไขนะฮะ อ่ะดูประตูกันต่อนะครับ ตัวประตูนะนี่สีดำนะครับ ตรงนี้บุด้วยผ้านะครับ นุ่มๆนะครับ มีตัดขอบสีขาวนะ ดูเก๋ๆมีมิตินะครับ สวยงามนะ ปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับ นี่นะ แล้วก็กระจกประตูก็ไฟฟ้าเช่นกันนะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับ ตรงนี้มีลำโพงให้ด้วยนะ ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ฟังเพลงโอเคนะนะครับสำหรับ ตัว Suzuki Swift อ่ะเรามาดูด้านในกันนะครับ สำหรับด้านในนี่ห้องโดยสารนะครับ ตัวเบาะนะเบาะสวยงามแบบนี้เลยนะครับนะรูปทรงดีไซน์นะครับเป็นไงฮะดู ดูสปอร์ตดีนะครับสำหรับการดีไซน์นะเบาะโฉมนี้นะครับของ Suzuki Swift นะครับนี่เห็นไหมมันมีช่วงปีกนะครับโอบกระชับนะครับ แล้วก็ตรงนี้ นะ ทำลวดลายได้สวยงามมากเลยนะครับดูสปอร์ตนะฮะ รถก็เป็นลักษณะกดปุ่มสตาร์ทนะครับนี่นะเงาเงาแบบนี้นะครับ มีปรับระดับไฟนะครับ การลื่นไถลนะ แล้วก็ อันนี้นะฮะเอาไว้ ดับเครื่องนะครับ เวลาเราหยุดนะครับ ลืมไปแล้วชื่ออะไรนะฮะ ลืมชื่อ ลืมชื่อปุ่มนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพวงมาลัยแล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์กันบ้างนะครับ สำหรับพวงมาลัยเนี่ยก็ได้เป็นลักษณะแบบสามก้านแบบนี้นะฮะ นะครับนี่นะสวยงามนะครับพวงมาลัยนะ เป็นพวงมาลัยแบบหนังนะครับ เย็บด้วยด้ายสีดำนะครับ อันนี้ก็จะมีปุ่มต่างๆนะครับ ใน การปรับเสียงนะ
He's one of the best scientific minds we have today.
ปรับ ตัวของจอนะครับ information นะครับ แล้วก็ในส่วนของโทรศัพท์นี่จะแอบอยู่ตรงนี้ พอเห็นไหมเอ่ยนะครับนะรับสายวางสายนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Cruise Control นะครับ ล็อกความเร็วนะครับ นะเวลาเดินทางไกลๆนะครับ รู้สึกเมื่อยนะ ไม่อยากเหยียบคันเร่งนะครับ ล็อกไว้ได้เลยนะครับ ขับ แปดสิบ ขับร้อยหนึ่งนะ สบายๆนะครับ นี่นะพวงมาลัยก็เล็กๆกระชับดีนะครับ เป็นลักษณะ D shape นะ ตรงนี้ก็ไม่ติดพุงไม่ติดเข่านะครับ ขับขี่สะดวกนะ จริงๆก็ปรับได้อีกนะครับสำหรับพวงมาลัยนะนี่ กดข้างล่างนะครับ ยกขึ้นนะนะฮะยกขึ้นยกลงนะครับ นี่ปรับเข้าออกได้ด้วยนะนะครับ ก็เลือกปรับเอาที่ลูกค้าสะดวกแล้วกันนะครับเรามาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันหน่อยดีกว่านะคันนี้วิ่งอยู่เท่าไหร่นะฮะนี่นะกดสตาร์ทนะครับ เงียบกริบเลยเป็นไงฮะไม่ได้ยินเสียงรถเลยนะ เงียบมากนะครับ ไมล์คันนี้นะรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ วิ่งอยู่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองนะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะ ถือว่าวิ่งน้อยนะครับสำหรับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ อีโคคาร์ก็ดีนะครับสำหรับรถยุคนี้นะก็ประหยัดน้ำมันนะครับกับช่วงน้ำมันแพงๆแบบนี้ก็มองหารถเล็กๆขับสบายๆน่าใช้อะผมก็ว่า Swift เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจนะครับนะสวยงามนะครับนะอ่ะมาดูในส่วนของคอนโซลกันต่อนะครับ ในส่วนของคอนโซลนี่ก็จะมีการแปะนะครับสีขาวๆแบบนี้นะดูมีมิตินะครับสวยงามนะครับนะสำหรับตัวคอนโซลนะครับช่องแอร์เนี่ยเป็นแบบทรงกลมนะครับตรงกลางนะแต่ด้านข้างเนี่ยเป็นแบบนี้นะฮะนะก็เย็นทั่วถึงห้องโดยสารนะครับสบายๆเลยนะฮะชุดเครื่องเล่นนะครับวิทยุนะก็เป็นแบบนี้นะครับลักษณะนี้มีเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับนะก็ลองศึกษาเล่นดูแล้วกันนะครับในส่วนของระบบแอร์นี่ส่วนตัวผมชอบมากเลยครับการดีไซน์นะครับเนี่ยนะฮะกดออโต้นะครับนะนี่นะครับที่บอกว่าชอบคืออะไรนะฮะนี่มีหน้าจอนะครับแบบดิจิตอลนะแสดงผลนะครับดูลักษณะเหมือนตู้ปลาเลยนะครับนะเนี่ยเป็นกรอบๆใสๆแล้วก็ตัดด้วยโครเมียมนะครับแล้วก็ปรับ manual จริงๆอ่ะบางคนบอกโอ้โหดิจิตอลทั้งหมดไม่ดีหรอนะครับผมมองว่าในเรื่องการขับขี่นะครับเวลาเราต้อง โฟกัสอยู่กับถนนนะครับ มีสติในการขับรถเนี่ยจะมาชำเลืองมอง อยู่นะครับ ว่าเอ้ยกดติดหรือเปล่ากดไว้อยู่เท่าไหร่นะครับ มันไม่สะดวกเนี่ยแมนนวลเราเอามือหมุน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 นะครับ ปรับได้เลยอ่ะคือมันสะดวกกว่านะครับ ผมมองแบบนี้นะ ด้วยส่วนตัวนะครับ นะแต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมชอบปุ่มเนี่ยพวกเนี้ย นะครับ เนี่ยดีไซน์ คือมองคล้ายๆพวกรถ ซุปเปอร์คาร์นะครับ พวกแลมโบอย่างเงี้ยนะครับ ปุ่มมันจะดีไซน์แบบนี้เป็นลักษณะคล้ายๆเพชรนะครับนะ หัวตั้งหัวกลับนะครับ สวยงามนะชอบนะครับ นะความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ตรงนี้อ่ะไปดูกันต่อด้านล่างนะครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ยนะ มืดไปหน่อย ตรงนี้ก็จะมีพอร์ตนะครับ เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ นี่นะ อย่างละหนึ่งช่องนะครับ ไม่เห็นเท่าไหร่มืดนะฮะเอาประมาณว่าแถวๆนี้ละกันนะใต้แอร์นะครับ แล้วก็ power outlet อยู่ตรงนี้นะครับ มีช่องวางตรงนี้วางโทรศัพท์ได้นะ ตรงนี้วางของเล็กๆน้อยๆได้นะครับ แต่แก้วน้ำเนี่ยน่าจะไม่พอนะ รู้สึกมันเล็ก เล็กไปหน่อยครับ นะ วางเหรียญวางอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ลูกอมลูกอมนะครับ อ่ะอ่ะดูกันต่อนะฮะ ในส่วนถัดไปตรงนี้เป็นเกียร์นะครับ เกียร์ออโต้นะ แบบ แนวตั้งนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ หัวเกียร์เนี่ยสวยงามนะครับ เป็นลักษณะหุ้มหนังนะ แล้วก็ตัด ด้วยสีดำเงานะครับ กดชิฟลากลงมานะครับ ใส่เกียร์ง่ายๆนะฮะ แบบนี้เลย ตรงนี้เป็นเบรกมือนะครับ มีช่องเก็บของเล็กๆ ตรงนี้อีกหน่อยนะ แต่ไม่มีที่พักแขนนะครับ พูดถึงที่วางแก้วนะ ผม ตังหงิดใจนะฮะ คือ มันเล็กนะครับสำหรับสวิฟเนี่ยนะอันนี้ข้างๆประตูอันนี้ก็เล็ก นะตังหงิดใจอยู่ที่เดียวเหมือนซื้อน้ำขวดเล็กได้ครับ ขวดละประมาณเจ็ดบาทอย่างเงี้ยได้ เจ็ดแปด บาทนะครับ แต่ใหญ่กว่านี้ไม่ได้ละ นะฮะ กินอะไรก็ต้องถือไว้นะครับนะไม่ว่าจะ Starbucks Amazon นะฮะ หรือชานมไข่มุกนะ ใส่ไม่ได้นะครับ เล็ก นะก็ปรับตัวการใช้งานเอาละกันนะครับสำหรับในส่วนของแก้วน้ำนะ อย่างอื่นไม่ติดขัดอะไรนะครับ มองว่าโอเคทั้งหมด แล้วก็เอกสารนี่มีคู่มือประจำรถนะครับ นะแบบนี้นะครับ เอกสารมีมาให้นะ นะครับ อันนี้รถปี สิบเก้า เนาะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะ ก็ยังอยู่ใน warranty นะครับ มีอะไรก็ยังไปเข้าศูนย์ ซูซูกิได้นะครับนะณตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลัง กันบ้างนะครับนะว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ตามมาเลยนะฮะ สำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะ กดเปิดนี่นะครับด้านบนแบบนี้นะครับตัวบานประตู นะผมลืมไปนี่โชว์ไก่ซะแล้วนะฮะ ต้องปลดล็อกประตูก่อนนะครับ อ่าไม่งั้นเปิดไม่ได้นะครับ นี่นะเป็นไง โชว์ไก่แล้ว ล็อกก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็น พื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับนะ ถามว่าเล็กไหม ส่วนตัวผมมองว่าอาจจะดูเล็กไปหน่อยนะครับแต่ถามว่านั่งได้ไหมก็นั่งได้นะครับ นะ คือมองด้านข้างอะดูแคบแต่ถ้าเข้ามานั่งจริงๆแล้วเนี่ยครับ ก็ไม่ได้แคบนะครับ ก็นั่งสบายอยู่นะ นะครับไม่ได้ติดอะไรนะหัวมีพื้นที่นะครับ แต่จากประตูเนี่ยเข้ามานั่งห้องโดยสารนะผมมองว่ามันแคบไปหน่อย แค่นั้นเองนะครับแต่นั่งจริงๆเนี่ยไม่ได้ลำบากอะไรนะครับโอเคเลยนะ สำหรับห้องโดยสารนะครับ เดี๋ยวดูฝาท้ายกันสักหน่อยดีกว่านะครับว่า เก็บของเนี่ย ไหวหรือเปล่าพอหรือเปล่านะครับสำหรับพื้นที่การใช้สอยนะครับ เปิดออกมานะครับปั๊บนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของห้องโดยสารออกขออภัยฮะห้องเก็บสัมภาระนะครับ นี่นะ ก็ใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้นะครับ นะไม่ได้เล็กนะครับสำหรับ ตัวรถนะเนี่ยนะประมาณข้อศอกหนึ่งเลยนะครับ สำหรับ ช่องบรรจุ นะครับสำหรับเก็บ สัมภาระนะด้านล่างก็มีเป็นพวก ชุดปะยางนะครับฉุกเฉินนะแล้วก็อุปกรณ์ถอดนะครับนะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นชุดปะยางหมดแล้วนะครับรถสมัยใหม่ๆนะครับ นะคร่าวๆนะประมาณนี้นะครับเบาะ ตรงนี้ก็พับได้นะครับพับลงไปนะเป็น หกสิบ สี่สิบ นะครับใครที่เดินทางไปคนสองคนนะครับมีของสัมภาระที่ เยอะนะครับก็พับเบาะลงไปนะครับ เก็บของได้มากขึ้นนะครับสำหรับตัวเบาะนะ อ่าเป็นไงฮะสำหรับ ภายนอกภายในแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนตกอยู่นะแต่ก็อยากให้ดูห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับรถหน่อยละกันนะ จะเปิดห้องเครื่องในขณะที่ฝนตกก็กระไรอยู่นะครับนะสักครู่เดียว นะครับขยับรถนิดนึง นะฮะ ครับ เห็นไหมขยับรถเงียบกริบเลยนะครับสำหรับ ตัวรถนะครับ
He's one of the best scientific minds we have today.
นี่นะครับพวงมาลัยนะเบาหวิวนะครับก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ
Oh, I'm just losing my mind.
นี่นะฮะ ใส่เกียร์นะครับ ค่อยๆถอยมานะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงรถให้ดูกันนะฮะ ตอนนี้ก็สตาร์ทรถอยู่นะนะครับ เห็นไหมไม่ได้ยินเสียงตัวเครื่องนะเงียบกริบเลยและนี่ไฟที่ผมอยากนำเสนอนะครับ ไฟ daylight นะเป็นเส้นๆแบบนี้นะ สวยงามนะครับสำหรับสวิฟนะครับเนี่ยนะฮะ เรามาเปิดห้องเครื่องดูกัน อ่านี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องเครื่องนะ Suzuki Swift นะครับ โฉมนี้นะครับนี่เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ นะได้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ นะโอเคเลยล่ะนะครับสำหรับตัวเครื่องนะการขับขี่ก็ดีนะครับสำหรับ Suzuki Swift นะครับนะเคยลองขับขี่นะครับ นะ นะภายในนะสวยๆนะครับ แคบนะครับคานนะครับ น็อตไม่มีถอดแกะขยับนะครับ เดิมโรงงานนะนี่ให้ดูพวกหมุดนะครับ เนี่ยถ้าเป็นเคยถอดหมุดมันจะแบบ มีการ แงะออกมานะครับ สภาพไม่ค่อยสวยอันนี้คือเดิมๆโรงงานเขานะครับ นี่นะครับแบตเตอรี่นะฮะ ฝากระโปรงนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับนะ ซีลกาวยางครับ เดิมโรงงานนะนี่ นะครับ นะสวยๆนะครับสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะครับอ่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้นะ เป็นรุ่นนะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ ผ่อนประมาณ แปดพัน นิดๆนะครับ ในเรทฟรีดาวน์นะที่ หก ปีนะครับ เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ ตลอดสัญญานะครับ นะใครที่สนใจนะครับ มองหารถ อีโคคาร์เล็กๆ ไว้ใช้งานก็แนะนำเลยนะครับ คันนี้นะครับ สวยนะ น่าใช้นะครับ ขับขี่ดีนะ นะครับ เหมาะกับคนตัวเล็กๆหน่อยนะฮะ จะได้แบบนั่งสบายไม่อึดอัดนะครับ นะโอเคนะครับ วันนี้ก็ขอฝากรถสวยๆคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ใครอยากได้ ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามนะครับ พิมพ์คอมเมนต์นะครับนะ ระหว่างดูไลฟ์สดหรือว่าดูย้อนหลังก็ได้นะครับ ทั้งใน Facebook YouTube นะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ มีขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับ หรือว่าใครอยากคุยกับผมก็โทรมาเลยนะฮะ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด สอง สอง สี่ สาม ห้า นะครับ นะ อยากรู้อะไรอยากถามอะไรนะครับ อาชีพนู้นนี้นั้นออกได้หรือเปล่า ติดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นออกได้หรือเปล่านะครับ ปรึกษาสอบถามคุยกันนะครับ ยินดีช่วยเหลือให้คำแนะนำและคำปรึกษานะครับ ลูกค้า ทุกท่านที่เข้ามานะครับ เราก็อยากให้ได้รถกลับไปใช้ทุกคนนะครับนะโอเค วันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะ จะมาไลฟ์สดกับรถอะไรก็เดี๋ยวคอยดูติดตามรับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Would you care?